นั่งตรงนี้แอร์เย็นหน่อย คนนอนก็นอนนะครับ แอร์
ใส่หมวกไปสิถ่ายอีกแล้ว
เอาลืมใส่หมวกโอ้เสียเวลาใช่ปะคือบอกมาพร้อมหมด <laughs> ปลาแหลมลืมกระเป๋า ครับแอร์เย็นหน่อย สวัสดีครับผม ก็ ลืมห่อข้าวจะมากินข้าวหมก เจ้าของร้านบอกว่าประมาณ เที่ยงมาเอาประมาณเที่ยงหรือ 5:40 มาเอา พอเที่ยงแล้วมาเอาบอก สั่งกล่องเดียวเขาไม่มาส่งโอ้ยตายเลย ก็เลยกินไอ้นี่ซามูซ่าครับผมซามูซ่าเป็นไส้ถั่วเหลือง แล้วก็ ถั่วลันเตา แครอท พวก หอมแดงผัดพวก เครื่องเทศอะไรต่างๆในนี้หอมอร่อยนะอันนี้ไม่มีความหวาน เค็มๆมันๆนะครับอร่อย อะไรอีก โค้กนี่30 บาทนะครับอันนี้10 บาท40 บาท อันนี้20 บาทเป็น60 บาทแล้ว อาหารมื้อนี้ครับอันนี้ก็เป็น ข้าวบู๊ดแซนด์วิชกล้องให้มันดับ นี่เป็นข้าวบู๊ดแซนด์วิชนะครับผม ข้าวบู๊ดแซนด์วิช ข้าวบู๊ดแป้ง มันก็จะออกสีแดงแบบนี้มันต่างกันกับปาโรต้าแซนด์วิชนะครับ ส่วนปาโรต้าแซนด์วิชก็จะใช้แป้งอีกอย่างหนึ่งก็แป้งที่เขาทำโรตีบ้านเรานะแป้งอันเดียวกันแต่ไม่มีความหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวบู๊ด เป็นครับผมข้างในก็มีไข่ มีแตงกวามะเขือเทศนี่ ครับ นะ ข้าวบู๊ดแซนด์วิช มะเขือเทศแตงกวาหอมหัวใหญ่ซอส โหกินหมดนี่ก็ มันอิ่มได้มันก็ไม่มีความอร่อยนะครับ นี่แม่หก <laughs> สู้ปาโรต้าแซนด์วิชไม่ได้ มันก็เหมือน แป้งนี้จะหอมมากเลยหอมคล้ายๆ คล้ายมันย่างอะไรเป็นงั้น กินซามูซ่ามั่ง มีมันฝรั่งถั่วเหลือง แล้วก็เครื่องเทศต่างๆ อันนี้กินมังสวิรัติอันนี้ก็มังสวิรัติ อันนี้ก็มังสวิรัติมีแต่ไข่เนาะ <laughs> เห็น คนอินเดียเขากินกับพริกสด พริกเขียวอ่ะ อร่อยเหมือนกัน แม่งห้องเขามัน แม่งห้องเขา
ไปบอก เราหมดแล้ว ก็พ่อบอก
มันมากินขนมก ตั้งมาได้ยังไง
นั่นหรือว่า
บัด นัดเที่ยง บัดไปเอาวันมึงตั้งกล้องเดียวโทรมาส่งให้กันเหรอ เหนียวหนึบ เดี๋ยวกินรอบบ่าย อิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อนี้ <coughs> โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ อิ่มหรอพี่แหลม